สี่ วิธีใช้ครีมนวดผมที่ทำให้ผมดูดีและนุ่มสวยที่สุด มีอะไรบ้างถ้าคุณยังไม่รู้คุณอย่าลืมแชร์ไปให้เพื่อนคุณด้วยนะครับ ผมจะได้สวยกันทุกคนเลย อันแรกเลยครับ คุณควรที่จะต้องหมักครีมนวดผมเอาไว้ สองถึงสาม นาที เพื่อให้วิตามินจากครีมนวดซึมลงไปตามเส้นผมของคุณ เพราะจริงๆ แล้วการใช้ครีมนวดเนี่ยมันไม่ใช่การสระผมนะครับ มันจะต้องเป็นการบำรุงเส้นผม ซึ่งมันเหมือนการมาร์กหน้าครับ คุณจะต้องทิ้งไว้ให้มันซึมครับ อันที่ สอง ครีมนวดผมไม่จำเป็นที่จะต้องใช้แชมพูล้างออกนะครับสำหรับคนที่ผมมันมากๆอ่ะ ผมแนะนำให้ใช้ครีมนวดก่อนนะครับ หมักไว้ สองถึงสาม นาที แล้วค่อยใช้แชมพูล้างออกครับ วิธีนี้จะทำให้ผมคุณมี volume ไม่ลีบแบน และยังทำให้หนังศีรษะของคุณรู้สึกสบายด้วยครับ วิธีที่ สาม ห้ามใช้ครีมนวดบริเวณโคนผมนะครับ คุณควรจะใช้ครีมนวดบริเวณกลางเส้นผมจนถึงปลายเส้นผมเท่านั้น เพราะครีมนวดเนี่ยมันค่อนข้างเข้มข้นนะครับ ถ้าคุณใช้บริเวณโคนผมเนี่ยมันอาจจะทำให้เกิดการอุดตันได้ง่ายขึ้นครับ และมันก็จะเป็นสาเหตุที่ทำให้เส้นผมของคุณอ่อนแอและขาดหลุดร่วงได้ง่ายขึ้นด้วยครับ วิธีที่ สี่ เลือกครีมนวด